Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวไลฟ์นี้หรือคลิปนี้นะครับ พี่จะมาเฉลยข้อสอบ PAT1 ครับ ปี 62 กันต่อเลยนะครับ วันนี้ถึงคิวข้อที่ 16 17 แล้วก็ 18 ทุกคนครับ และสำหรับใครนะครับ น้องคนไหนที่ยังไม่มีเอกสารเนาะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับ ที่ลิงก์ข้างบนเนาะ ถ้าน้องคนไหนที่กำลังดูไลฟ์นี้อยู่เนาะ โหลดเลยที่ลิงก์ข้างบนนะครับ ส่วนถ้าน้องที่ดูใน YouTube ครับดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยครับ ใต้ description ทุกคนครับ ไปดาวน์โหลดเอกสารแล้วมาเรียนไปพร้อมๆกันนะครับ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันครับ ไปลุยกันทุกคนไปลุยกันครับมา วันนี้นะครับจะเริ่มที่ข้อ 16 ก่อน มาดูครับว่าข้อ 16 เนี่ยเขาว่าอย่างไงนะครับ ข้อ 16 เขาว่าอย่างไง ข้อ 16 เขาบอกว่านะครับกำหนดให้ h เนี่ยเป็นไฮเปอร์โบลา ซึ่งนะครับไฮเปอร์โบลารูปนี้นะครับมีสมการเป็นนะครับ x กำลัง2ลบ 3x เอ้ยไม่ใช่ลบ 3x ลบ 3y นะครับกำลัง2ลบ3เท่ากับ 0 นะครับ และให้ f ครับเป็นจุดโฟกัสเป็นจุดโฟกัสของไฮเปอร์โบลาทุกคนครับ เนาะ โดยที่นะครับที่อยู่ทางขวาของจุด 00 ด้วยอยู่ทางขวาของจุด 00 เนาะสำหรับไอโฟกัส f อันเนี้ยนะครับ แล้วก็ให้ e ครับทุกคนครับ e เนี่ยเป็นอะไรเอ่ย e นะครับเป็น วงรีที่มีจุดยอดครับ จุดยอดจุดหนึ่งเนาะอยู่ที่ 00 และโฟกัสอยู่ที่ f โฟกัสอยู่ที่ f เนาะ โดยที่จุด 00 และจุด f เนี่ยอยู่ทางซ้ายทุกคนครับ ทางซ้ายของจุดศูนย์กลางวงรี อยู่ทางซ้ายนะครับของจุดศูนย์กลางวงรี e เขาบอกว่าถ้าผลต่างของความยาวแกนเอกและความยาวแกนโททุกคนครับเท่ากับ2โจทย์บอกผลต่างมา ผลต่างของความยาวแกนเอกนะครับและความยาวแกนโทเท่ากับ 2 แล้วเขาต้องการอยากรู้ว่าอีเจ้าความเยื้องสู่ศูนย์กลางครับของวงกลม E เนี่ยเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าอีความเยื้องสู่ศูนย์กลางของวงกลม E หาไงครับ ความเยื้องสู่ศูนย์กลางสูตรคืออะไรสูตรคือ E เท่ากับ C ส่วน A จริงไหม เนาะสูตรความเยื้องสู่ศูนย์กลางเนาะ E เท่ากับ C ส่วน A นั่นหมายความว่าเราต้องหาความยาวโฟกัสของอะไรครับ ความยาวโฟกัสของอีเจ้าวงรี E และ E ระยะจากจุดศูนย์กลางไปหาจุดยอดก็คือ A จริงไหมของวงกลม E แต่ก่อนอื่นทุกคนครับเรามาจัดรูปสมการไฮเปอร์โบลาก่อนเพราะอะไรครับจะได้รู้จุด F ด้วยเพราะเขาบอกอะไรครับเพราะโฟกัสเนี่ยอยู่ที่จุด F เหมือนกันสำหรับวงรี E นะครับงั้นขั้นตอนแรกเนี่ยพี่จะจัดรูปสมการไฮเปอร์โบลาก่อนเพื่อดูว่าเอ๊ะมันมีจุดศูนย์กลางหรือว่าจุดโฟกัสอะไรยังไงโอเคไหมอ่ะขั้นแรกเนาะพี่จัดรูปครับทุกคน พี่จัดรูปไฮเปอร์โบลาเนาะ ไฮเปอร์โบลาครับก่อนโอเคปะพี่จัดรูปไฮเปอร์โบลาก่อนเลย อ่ะทีนี้สมการเป็นอะไรครับ สมการไฮเปอร์โบลาที่เขาให้มา x กำลัง2เนาะลบ 3y กำลัง2นะครับลบ3เท่ากับ0โจทย์ให้อันนี้มาจริงไหมครับฉะนั้นทุกคนครับอันดับแรกพี่ย้ายข้าง3ไปก่อนเนาะ ย้าย3ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเป็น x กำลัง2ลบ 3y กำลัง2เท่ากับ3ทีนี้สมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยขวามือต้องเป็น1จริงไหมต้องเป็น1เสมอเลยงั้นพี่ต้องเอาอะไรดีครับหารด้วย3ตลอดจริงไหมขวามือจึงจะเป็น1พอพี่หารด้วย3ตลอดปุ๊บกลายเป็น x กำลัง2ส่วน3เนาะลบกับ3ตัด3ทิ้งไป เหลือ1เนาะลบกับ y กำลัง2ส่วน1เท่ากับ1ตอนนี้ทุกคนครับเป็นรูปของสมการไฮเปอร์โบลาแล้ว และนี่ไอ้สมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยเราสามารถดูได้ด้วยว่าอะไรครับว่ามันเป็นไฮเปอร์โบลาแบบนอนหรือแบบตั้งจริงไหมโดยดูอะไรครับโดยดูจากอีตัวแปรที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรหน้าเป็นอะไรครับตัวแปรข้างหน้าเป็น x แสดงว่ามันจะนอนตามแกน x ถ้าตัวแปรข้างหน้าเป็น y มันจะต้องตั้งตามแกน y จริงไหมครับแสดงว่าเราเดากราฟไปเลยครับว่ากราฟไฮเปอร์โบลาตรงนี้มันต้องเป็นนอนแน่ๆแบบนี้แน่ๆโอเคปะ แล้วตอบพี่ได้ไหมว่าจสกหรือจุดศูนย์กลางคืออะไรครับจุดศูนย์กลางก็คือ0 0จริงไหมครับ h กับ k เป็น0 0เนาะงั้นตอนนี้และจุดศูนย์กลางเนาะจสกแล้วกันเนาะพี่เขียนย่อนะครับ เป็น0 0รู้ a ไหมทุกคนไฮเปอร์โบลาใน a จะอยู่ที่ตัวแปรหน้าเสมอเพราะ a คือความยาวของอะไร จากจุดศูนย์กลางไปหาจุดย่อทั้งสองจริงไหมงั้นมันต้องอยู่ตามแกนที่อยู่ตัวหน้าอันนี้แกน x อยู่หน้างั้นมันก็ต้องเลื่อนไปทางซ้ายทางขวางั้น a อยู่กับตัวแปร x เราก็เลยจะรู้ว่า a กำลังสองเท่ากับอะไรครับ a กำลังสองเนาะก็จะคือ3จริงไหมและ b กำลังสองเนาะเท่ากับ1โอเคบรรลุตัวนี้มาทีนี้อยากจะหา c ความสัมพันธ์ของ c ทุกคนไฮเปอร์โบลาน้องจินตนาการภาพดูนะไฮเปอร์โบลาค่าอะไรยาวที่สุด โอ้นะครับนี่น้องพี่เขียนแบบนี้แล้วกันเนาะติ้งต่างดูนะไฮเปอร์โบลาเป็นแบบนี้ใช่ปะ อีระยะตรงนี้คืออะไรครับ ความยาวของจุดอันนี้สมมติตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางเนาะ อีตรงนี้ก็ a ใช่ไหมอีตรงนี้ก็ a แล้วจะมีจุดโฟกัสขยับเข้าไปเนาะ อีนี้ขยับไป c อีนี้ขยับไป c จริงไหมน้องจะเห็นว่าอะไรยาวกว่าเขาความยาวโฟกัสหรือ c ยาวกว่าเขาเมื่อ c ยาวกว่าเขามันก็จะสัมพันธ์แบบอะไรครับพีทาโกรัสซึ่งก็คือ c กำลังสองเนาะเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองเนาะอันนี้จะไม่ต้องจำให้น้องจินตนาการภาพว่าอะไรยาวกว่าก็คือความยาวโฟกัสคือ c ยาวกว่านะครับงั้น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวกกับ b กำลังสองครับแทนค่าเข้าไป c กำลังสอง a เป็นกำลังสองเป็น3เนาะบวกกับ b กำลังสองเป็น1ครับนั่นหมายความว่า c กำลังสองเท่ากับ4 c เดียวก็คือเท่าไหร่2ครับ ทุกคนตอนนี้เราได้ c มาแล้วโอเคปะงั้นเราดูโฟกัสไหมตอบพี่หน่อยคำตอบคือรู้แน่ๆจริงไหมครับรู้โฟกัสแน่นอน ฉะนั้นความยาวโฟกัสคือ c จุดโฟกัสคืออะไรครับ จุดโฟกัสจุดโฟกัสจุดโฟกัสทำไมมันยาวขนาดนั้น <laughs> ตกใจเลยทุกคน จุดโฟกัสก็จะมี 2 จุดใช่ไหมในเมื่อจุดศูนย์กลางคือ 0 0 มันก็เถิบไปทางซ้าย 2 ก็เถิบไปทางขวา 2 จริงไหมครับ ก็เถิบตามแกน x ด้วย ฉะนั้นต้องไปบวกที่พิกัดอะไรครับ พิกัดของ x ที่จุดศูนย์กลางก็คือ h เนาะ ก็เป็นอะไรมั่งจุดโฟกัสก็คือมีลบ2กับ 0 แล้วก็อะไรครับ 2 กับ 0 แต่เผอิญว่าทุกคนครับมี 2 อันแล้ว f จะคือตัวไหน อ่านโจทย์ให้ดี f เขาบอกว่า f เนี่ยนะครับ อยู่ทางขวาของจุด 00 ทางขวาของจุด 00 ทุกคนครับ ดูซิจุดไหนเอ่ยที่มันอยู่ทางขวาของจุด 00 แน่นอนจุด 00 มันจะอยู่ตรงนี้แน่นอนถ้าเราวาดไฮเปอร์โบลาเนาะอีตรงเนี้ยคือ 00 จริงปะ มันจะกระเถิบเข้าไปตรงนี้เนาะอีตรงนี้คือ 20 และอีตรงนี้ต้องเป็นลบ 20 แน่ๆจริงปะงั้น f คืออะไรครับ f ก็คืออีตรงนี้เนาะอยู่ทางขวาจริงปะ อีเนี่ย โอเคปะงั้น f คือ 20 ทุกคนครับ แสดงว่า e 20เนี่ยเท่ากับ f ได้แล้วเนาะ f คือ 20 ทีนี้ทุกคนครับมาดูต่อ เขาบอกว่านะครับ โดยให้วงรีเนี่ยมีจุดยอดที่จุด 00 และโฟกัสอยู่ที่ f f ก็คือ 20 เนาะอ่ะทีนี้ลองสเก็ตรูปคร่าวๆทุกคนครับสเก็ตรูปคร่าวๆนะครับพี่วาดแกน x พิกัด x กับพิกัด y แล้วกัน นะครับอันนี้เป็น y นี้เป็น x เนาะ จุดยอดจุดหนึ่งอยู่ที่จุด 00 ตรงนี้เนาะ 00 อ่ะ แล้วก็โฟกัสอยู่ที่จุด f f คืออะไรนะ f คือ 20 จริงไหม กระเถิบตรงนี้มาเนาะตรงนี้ f ครับคือ 20 อ่ะพี่ขยายนิดนึงเนาะเผื่อบางคนดูในโทรศัพท์นะครับ f เป็น 20 เนาะทีนี้ทุกคนครับเขาบอกอีกว่า โดยที่จุด 00 และจุด f ทุกคนครับ 0 และจุด f อยู่ทางซ้ายของจุดศูนย์กลางวงรี E นั่นหมายความว่าอีจุดศูนย์กลางต้องอยู่ตรงนี้แน่ๆโอเคปะ อีเนี่ยจสกของวงรีแสดงว่าพี่ก็จะสเก็ตรูปวงรีได้คร่าวๆเป็นอย่างไงเอ้ย มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้จริงไหมวงรีคร่าวๆ โอเคปะคร่าวๆแบบนี้สมมติว่ามันสวยแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคไหมพี่สเก็ตคร่าวๆได้แบบนี้นะครับ เนาะทีนี้ทุกคนครับแล้วตอบพี่ได้ไหมว่า ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะซึ่งเราไม่รู้คืออะไรแน่ๆแล้วตอบพี่ได้ไหมว่าอีตรงนี้คือเท่าไหร่ อีตรงนี้เนาะนี่เดี๋ยวพี่จะเขียนตรงนี้ให้นะครับ อีตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับเป็น c จริงไหม จริงปะอันนี้พี่เขียนข้างในดีกว่า นะครับอีตรงนี้เป็น c นะครับอีตรงเนี้ย เป็น c คือความยาวโฟกัสจริงไหมเพราะ c คือนับจากจุดศูนย์กลางไปหาโฟกัสนะครับอันนี้คือ c จริงปะ และอีตรงนี้คือ a หรือเปล่าทุกคนตอบพี่ได้ปะอีตรงนี้เนาะ ระยะจากจุดยอดจุดหนึ่งไปหาจุดศูนย์กลางก็คือ a จริงไหมครับแสดงว่า e ตรงนี้คือเท่าไหร่ e ตรงนี้ก็ 2 จริงไหม จาก 0 0 ไปหา 2 0 คือ 2 แสดงว่าทุกคนครับแสดงว่าถ้าเกิดพี่เอา 2 บวกกับ c มันก็คือ ความยาวจากจุดยอดไปหาจุดศูนย์กลางจริงไหมโอเคปะงั้น2บวก c เท่ากับ a งั้นพี่ย้ายข้างสักนิดนึงเนาะงั้นพี่ย้ายนะครับก็กลายเป็น c เท่ากับ a ลบ2ใช่ไหมสำหรับวงรี โอเคปะไม่งงเนาะได้มาเงื่อนไขหนึ่งเนาะอีกเงื่อนไขหนึ่งครับที่เรายังไม่ได้ใช้ก็คืออะไรครับผลต่างของความยาวแกนเอกและความยาวแกนโททุกคนครับความยาวแกนเอกคือตรงไหนครับระยะตรงนี้เนาะอันนี้คือแกนเอกใช่ไหมครับอีตรงนี้ a อีตรงนี้คือ a กันระยะแกนเอกคือ 2a จริงไหมและความยาวแกนโทแกนโทคือตรงนี้เนาะอีตรงนี้ b อีตรงนี้ b จริงปะก็กลายเป็น 2b นั่นหมายความว่านะครับความยาวแกนเอกก็ 2a ผลต่างเนาะลบกับ 2b ความยาวแกนโทเท่ากับ 2 เอา 2 หารตลอดหน่อยครับทุกคนเป็น a ลบ b เท่ากับ 1 จริงไหม ตอนนี้ได้ a ลบ b เท่ากับ 1 ทุกคนพอ a ลบ b เท่ากับ 1 พี่ลองย้ายข้างนิดนึงนะแสดงว่านะครับ a ลบ1ก็เท่ากับ b จริงไหม โอเคได้อีกความสัมพันธ์อันนี้มาเนาะแล้ววงรีทุกคนครับมันมีความสัมพันธ์ระหว่าง C A แล้วก็ B ด้วยสำหรับวงรีอะไรยาวกว่าเขาแน่นอนครับอีตรงนี้คือโฟกัส C อีตรงนี้คือความยาวจากจุดศูนย์กลางแห่งจุดยอดคือ A แสดงว่า A ยาวสุดเนาะแสดงว่าความสัมพันธ์ของวงรีก็คืออะไรครับ A กำลังสองเท่ากับ B กำลังสองบวกกับ C กำลังสองเห็นปะถ้าน้องจำจินตนาการภาพแบบนี้น้องจะไม่จำสลับกันเลยระหว่างวงรีกับไฮเปอร์โบลาเพราะไฮเปอร์โบลาความสัมพันธ์คือแบบนี้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองจริงไหมเพราะ c ยาวสุดส่วนไอ้เจ้าวงรี a ยาวสุดงั้น a กำลังสองก็เท่ากับ b กำลังสองบวกกับ c กำลังสองนั่นเองโอเคปะทุกคนครับตอนนี้เราแทนกลับเข้าไป a กำลังสองเหมือนเดิมเนาะแต่ b นะครับ b พี่แทนด้วยอะไรดีครับ b แทนด้วย a ลบ1นั่นเองเนาะ แทนกลับเข้าไปครับด้วย a ลบ1ทั้งหมดกำลังสองเนาะบวกกับ c เราแทนด้วย a ลบ2ทุกคนครับ a ลบ2ทั้งหมดกำลังสองทีนี้น้องก็ไปกระจายกำลังสองเนาะเดี๋ยวจัดรูปเสร็จสับแล้วจะได้แบบนี้ทุกคนครับ a กำลังสองนะครับลบ 6a ครับและก็บวก5เท่ากับ0เนาะเดี๋ยวไปจัดรูปกระจายกำลังสองอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วน้องก็จัดการแยก2วงเล็บครับทุกคน จะได้เป็น a ลบ1กับ a ลบ5ครับแสดงว่า a มี2ตัวเป็น1กับเป็น5ทีนี้ a มี2ตัวแล้ว a จะเลือกใช้อะไรล่ะทุกคน ลองดูซิถ้า a เป็น1ถ้า a เป็น1แสดงว่า e หมดเนี่ยเท่ากับ1จริงไหม a เป็น1มีทางจะเกิดขึ้นได้ไหมในเมื่อ e นี่มัน2แล้วทุกคน e ตรงนี้เป็น2แล้วแล้ว e หมดนี่จะเป็น1ได้ไหมก็บอกได้จริงไหมแสดงว่า a ต้องเป็นอะไร a ต้องเป็น5นั่นเองทุกคนครับ โอเคไหมเมื่อ a เป็น5เราก็รู้ c จริงไหมเพราะอะไรครับเพราะ c เท่ากับ a ลบ2เนาะฉะนั้นเราก็จะได้ว่านะครับ c ก็เท่ากับ5ลบ2ก็คือ3ครับทุกคนตอนนี้เราได้ c กับได้ a แล้วงั้นเราตอบความเยื้องสู่ศูนย์กลางได้แล้วเนาะดังนั้นพี่เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ ดังนั้นความเยื้องสู่ศูนย์กลางสูตรคือ e เท่ากับ c ส่วน a เนาะ c คือ3ครับ a คือ5เนาะคิดเลขมาคือ 0.6 ครับงั้นข้อนี้ตอบ 0.6 นั่นเองทุกคนครับตอบช้อยข้อไหนครับตอบช้อยข้อที่5ครับ 0.6 นะโอเคปะตอบช้อยข้อ5เนาะไม่งงเนาะไม่งงเนาะถ้าใครสงสัยติดตรงไหนมีตรงไหนที่ยังไม่เคลียร์เนาะทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยโอเคปะเดี๋ยวพี่จะมาตอบแน่นอนหรือจะทักแชทมาถามพี่เป็นการส่วนตัวก็ย่อมได้ทุกคนโอเคงั้นไปลุยกันต่อครับจบข้อนี้ไป ข้อที่17ครับเขาบอกว่านะครับให้ A เนี่ยเป็นเมทริกซ์1511เนาะและ B คือ -20 แล้วก็02ครับและ C เป็นเมทริกซ์ที่มีมิติ2คูณ2นะครับย้ำนะว่า2คูณ2นะ C นะครับที่สอดคล้องนะครับกับเงื่อนไขอันนี้เงื่อนไขอะไรเอ่ย CA เท่ากับ AB สอดคล้องกับเงื่อนไขอันนี้ ถ้า x เป็นจำนวนจริงบวกทุกคนครับย้ำนะครับว่าเป็นจำนวนจริงบวกครับ x เป็นจริงบวกย้ำเลย x เป็นจริงบวกโอเคปะ แล้วเขาบอกว่า x เป็นจำนวนจริงบวกที่สอดคล้องกับอะไรอีกที่สอดคล้องกับ det ของ c กำลังสองบวกกับ x นะครับคูณกับ b นะครับเท่ากับลบ20และเขาต้องการอยากให้จะรู้ว่านะครับ x กำลังสองบวก x บวก1คืออะไร โอเคไหมฉะนั้นทุกคนครับพี่จะเริ่มจากเงื่อนไขที่พี่ไฮไลท์สีเหลือง โอเคปะโจทย์ลักษณะเมทริกซ์น้องจำให้ดีนะถ้ามันมีเนี่ยโจทย์ของเมทริกซ์เรื่อง PAT1มันจะออกแนวนี้หมดเลยก็คือให้เงื่อนไขมาเป็นอะไรครับเป็นเมทริกซ์คูณกันอะไรแบบนี้เวลาน้องจะเริ่มนะน้องเริ่มจากอีตัวนี้ครับเดี๋ยวมันจะมีทางออกลิงก์ไปที่อื่นโอเคไหมงั้นเริ่มจากอีตรงนี้นะที่ตรงที่เป็นสมการเมทริกซ์แบบนี้นะครับงั้นพี่ก็เริ่มนะครับจากอีตัวนี้ จาก CA นะครับเท่ากับ AB โทษครับจาก CA เท่ากับ AB พี่จัดการเอา A inverse คูณ2ข้างได้ไหมได้เนาะแต่ เมทริกซ์เนี่ยมันไม่มีสมบัติสลับที่งั้นพี่คูณฝั่งขวาฝั่งซ้ายพี่ต้องคูณด้วยฝั่งขวาเหมือนกันโอเคไหมพอคูณแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับงั้น C ของพี่นะครับ A เจอ A inverse ได้ I เนาะจริงปะอันนี้กลายเป็น A คูณ B แล้วคูณกับ B A inverse เนาะ C คูณกับเมทริกซ์ I เมทริกซ์ I คือเอกลักษณ์จริงไหมครับ A คูณกับ A inverse จะได้เมทริกซ์เอกลักษณ์ซึ่งเมทริกซ์เอกลักษณ์ไปคูณกับตัวไหนก็ได้ตัวเดิมงั้น C ของพี่ก็จะกลายเป็น A B แล้วก็ A inverse จริงไหม ทีนี้น้องทุกคนก็ไปแทนค่าใช่ไหมคนส่วนใหญ่ก็จะแทนค่าเลยเพื่อหาเมทริกซ์ C จริงไหมครับเพราะเงื่อนไขก็บอกว่ามี C กำลังสองด้วยเนาะน้องก็ต้องแทน A ด้วยอะไรครับแทน A ด้วยตัวนี้แทนอะไรด้วยแทน B ด้วย e นี่ใช่ไหมครับแล้วก็แทน A inverse ด้วยอะไรครับแทน A inverse ด้วยไปหา A inverse ตัวนี้อีกซึ่งยุ่งยากมาดูวิธีนี้นะครับมันจะทำให้น้องคิดได้เร็วยิ่งขึ้นทุกคนโจทย์ต้องการ C กำลังสองน้องแอบดูเงื่อนไขสีฟ้า โจทย์ต้องการ C กำลังสองงั้นตอนนี้พี่มี C แล้ว นะครับงั้นพี่ลอง A พี่ลองจับ คูณนะครับว่า c กำลังสองคืออะไร c กำลังสองมันคือ a คูณ a inverse เนาะแล้วก็คูณกับ a คูณ b แล้วก็ a inverse จริงปะ แบบนี้เนาะแล้วน้องเห็นอะไรไหมพอพี่จับคูณกันแบบนี้น้องจะสังเกตเห็นว่า a inverse เดี๋ยวแม่งเจอ a แล้วยุบกลายเป็น i จริงไหม พอยุบกลายเป็น i เสร็จแล้วนะครับมันแต่ i คูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมเนาะก็จะกลายเป็น a b กำลัง2จริงไหม b เจอ b ตรงนี้นะครับเป็น b กำลัง2จริงไหมแล้วก็คูณกับ a inverse ครับ แต่ที่ทุกคนครับถ้าน้องแอบดู b b มันเป็นลบ2 0 0 2เอ๊ะมันคล้ายๆกับเอกลักษณ์เลยวะ เมทริกซ์เอกลักษณ์ที่เกิดจากเอาค่าคงที่เป็น2หรือลบ2คูณเข้าไปจริงไหมงั้นพี่ลองแทน b กลับเข้าไปเพื่อเกิดไอเดียเพิ่มโอเคไหมครับงั้นพี่แทน b กลับเข้าไปนะครับพี่ก็จะได้เป็น c กำลัง2ของเราเนาะ a เขียนไว้เหมือนเดิมก่อนนะครับ a นะครับส่วน b กำลัง2ก็คือลบ2 0เนาะแล้วก็0 2ครับ b กำลัง2ก็คูณกัน2ตัวเนาะลบ2 0แล้วก็0 2ครับแล้วคูณกับ a inverse ทีนี้น้องก็ลองจับ b คูณกันเลยอีก2ตัวตรงกลางนะครับc กำลัง2ก็จะกลายเป็น a คูณกันทำไงนะแถวนี้คูณหลักนี้จริงไหมลบ2คูณลบ2เป็น4บวกกับ0คูณ0ก็ได้4ทุกคน ตัวต่อไปครับแถวนี้คูณหลักนี้ต่อลบ2คูณ0 0 2คูณกับ0ก็0บวกกันก็0ทุกคนครับต่อไปแถวนี้คูณหลักนี้ครับ0คูณลบ2 0 2คูณ0ก็0ทุกคนครับ และต่อไปแถวนี้คูณหลักนี้ครับ0คูณ0ก็0 2คูณ2เป็น4บวกกันก็เลยเป็น4คูณเมทริกซ์กันได้อยู่เนาะทุกคนครับแล้วน้องเห็นอะไรไหม อีเจ้าตัวนี้ทุกคนครับอีเจ้าตัวนี้มันคล้ายๆกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ที่ถูกคูณด้วย4งั้นพี่ขอดึงค่าคงที่4ออกมาครับกลายเป็น A เป็น A เนาะคูณกับค่าคงที่4อันนี้คือเมทริกซ์เอกลักษณ์จริงไหมและคูณกับ A inverse แต่เมทริกซ์เอกลักษณ์คืออะไรครับเมทริกซ์เอกลักษณ์คูณกับอะไรก็ได้ตัวเดิมจริงไหมครับงั้นตอนนี้พี่ก็จะสลับข้างนิดนึงทุกคนเป็นค่าคงที่4พี่สลับได้จริงไหมค่าคงที่มันสลับยังไงก็ได้แต่ถ้าเป็นเมทริกซ์สลับไม่ได้นะพี่เอา4ไว้ข้างหน้าก็จะเหลืออะไรครับจะเหลือเป็น A เจอ A inverse เนาะเพราะเมทริกซ์ I คูณกับอะไรแม่งได้ตัวเดิมซึ่ง A เจอ A inverse คืออะไรครับก็คือเมทริกซ์เอกลักษณ์นั่นหมายความว่านะครับ EC กำลังสองมันนั่นคือ4เท่าของเอกลักษณ์นี่ทุกคนได้มาแว้นทุกคนงั้น C กำลังสองก็คือ4คูณกับเมทริกซ์เอกลักษณ์ก็คือ I โอเคปะแบบนี้ไม่งงเนาะไม่งงเนาะทีนี้ทุกคนครับง่ายและน้องแทนกลับเข้าไปเลยครับตอนนี้โจทย์ต้องการจะถามอะไรครับย้อนกลับไปดูสักนิดนึงเนาะโจทย์ต้องการอยากจะรู้ det ของ c กำลังสองบวกกับ x คูณกับเมทริกซ์ b ฉะนั้นทุกคนครับหาเมทริกซ์อีนี่ก่อนหาเมทริกซ์ c นะครับกำลัง2เนาะบวกกับค่าคงที่ x คูณกับ b เนาะทุกคนแล้ว c กำลังสองก็อะไรครับ c กำลังสองคือ ci ทุกคนครับ ci ก็คือแทนกลับเข้าไปเลยครับด้วย c 0แล้วก็0 4ทุกคน บวกอะไรครับ บวกกับค่าคงที่ x x คือค่าคงที่นะ แล้วคูณกับเมทริกซ์ b เวลาเอาค่าคงที่คูณเมทริกซ์ทำไงครับ ก็เอาค่าคงที่คูณแจกด้วยสมาชิกทุกตัวของ b เลยจริงไหมคูณแจกเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็นลบ 2x เนาะ0นะครับ0แล้วก็ 2x ทุกคน ตึง บวกกัน ตำแหน่งเดียวกันก็จับบวกกันแค่นั้นเองครับ ก็จะกลายเป็น 4ลบ 2x เนาะ อีนี่0นะครับ อีนี่0แล้วก็ 4 บวกกับ 2x ครับ อีนี้คือเมทริกซ์ c กำลัง2บวกกับ x คูณกับ b ทีนี้โจทย์ต้องการหา x จริงไหม และให้เงื่อนไขว่า e det ของ e เจ้าตัวเมทริกซ์ตัวเนี้ยนะครับ เท่ากับลบ20งั้นทุกคนหา det ครับ det นะครับของ c กำลัง2บวกกับ x คูณเมทริกซ์ b เนาะ ทุกคนต้องเป็นอะไรครับ คูณลงเนาะลบคูณขึ้นจริงไหมครับ คูณลงก็กลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย กลายเป็น4ลบ 2x นะครับ คูณกับ 4 บวกกับ 2x ซึ่ง det กำหนดมาคือลบ 20 แทนกลับเข้าไป ซึ่งมันสวยงามตรงนี้ทุกคนครับ หน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลังจริงไหมมันคือผลต่างกำลัง 2 ทุกคนครับ งั้นมันก็คือหน้ากำลัง2เนาะเป็น 16 ลบกับหลังกำลัง2ก็ 4x กำลัง2ทุกคน ย้ายข้างไปนิดนึงเนาะ ขอย้ายลบ 4x กำลัง2มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น 4x กำลัง2ลบ 20 ย้ายไปเป็นบวกเนาะกลายเป็น 36 เอา 4 ย้ายไปหารครับ x กำลัง2ก็เท่ากับ 9 งั้น x เดียวก็คือบวกหรือไม่ก็ลบ 3 จริงไหม แต่เผอิญว่าอะไรครับ ตรงที่พี่ไฮไลท์ไว้ที่พี่วงไว้เห็นปะว่า x เนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริง บวกแสดงว่า x เป็นลบ 3 มีได้ x ก็เลยตอบได้แค่ 3 ครับ ดังนั้น x เท่ากับ 3 โอเคไหม เมื่อ x เป็น 3 จบและ happy ทุกคนครับตอนนี้เพราะอะไรครับ เพราะสิ่งที่โจทย์ต้องการเนาะดังนั้นต้องการ x กำลัง2บวก x บวก 1 ทุกคนครับ แทนกลับเข้าไปเลย แทน x ด้วย 3 ครับ เป็น 3กำลัง2บวก3บวก1เนาะ3กำลัง2เป็น9บวก3 12บวก1 13 จบแล้วครับ ข้อนี้ตอบ 13 นั่นเองทุกคนครับ เก็บแต้มไปอีก 1 ข้อนะครับ 13 ตอบ choice ข้อที่ 3 ทุกคนครับ ตอบ choice ข้อ 3 13 นั่นเอง get ปะอันนี้เป็น trick เมทริกนะครับจำไว้นะ ถ้าเป็นเมทริกน้องเริ่มจากอีตรงเงื่อนไขที่คือโจทย์พวก PAT 1เขาจะให้ลักษณะเมทริกที่คูณกันแบบนี้เขาเรียกว่าสมการเมทริกแบบนี้ น้องเริ่มจากแบบนี้ค่อยๆจัดรูปโดยเอา A inverse หรือเอาอะไรสักอย่างหนึ่งแทนลงไปเพื่อให้คิดเลขง่ายๆ โอเคป่ะ เดี๋ยวค่อยฝึก step แล้วกัน ฝึกบ่อยๆ น้องๆจะจับทางได้แน่นอน โอเคป่ะ โจทย์เรื่องเมทริกออกแนวแนวเดิมออกซ้ำๆแบบนี้แหละ โอเคไหมอ่ะ ทีนี้ไปดูข้อสุดท้ายของวันนี้ครับ ข้อที่ 18 ทุกคนครับ เป็นเรื่องเซตทุกคนครับ 18 ก็บอกว่าให้ NS เนี่ยแทนจำนวนสมาชิกของเซต S ทุกคนครับ และถ้าบอกว่าถ้า ABC เป็นเซตครับ โดยที่มีเงื่อนไขว่าอะไรบ้าง มีเงื่อนไขว่าสมาชิกของ A มี 10 ตัวนะ สมาชิกของ A intersect B มีกี่ตัว 4 ตัว A intersect C มี 3 ตัวนะครับ แล้วก็ A union B union C มี 18 ตัว โจทย์ต้องการอยากจะรู้ว่าค่ามากที่สุดครับ ที่เป็นไปได้ของ B union C เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ทุกคนครับ ข้อนี้มันฟังมันดูแล้วอ่านแล้วเหมือนจะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนใช่ไหมแต่ถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน น้องดูนะ ให้น้องดูเงื่อนไขที่ยาวที่สุด อีนี่ A union B union C จริงไหม A union B union C เนี่ยในสูตรการหาจำนวนสมาชิกของเซตเนี่ยมันก็มีสูตรเดียวที่มันยาวที่สุดในเรื่องเซตจริงไหมสูตรนั้นคืออะไรครับจำนวนสมาชิกของ A union B union C เนาะมันก็คือ NA นะครับบวกกับ NB จริงไหมอ่ะไล่ไปครับบวกกับ NC แล้วลบส่วนที่ intersect กันเนาะส่วนที่ร่วมกันนะครับ NA intersect C เนาะลบ NB intersect C และก็บวกส่วนที่ซ้ำกัน 3 ตัว โอเคปะก็คือ A intersect B นะครับแล้ว intersect กับ C ทีนี้ทุกคนครับแทนค่าลงไปครับแทนค่าสิ่งที่โจทย์ให้มาลงไปเลย A union B union C บอกมาคือ 18 แทนลงไปครับ NA คือ 10 เนาะ NB บอกไหมไม่บอกติดไว้ครับ NC บอกไหมก็ไม่บอกติดไว้เนาะ A intersect B บอกมาคือ 4 ครับ A intersect C ก็ 3 เนาะ A เอ้ยไม่ใช่ A B intersect C บอกไหมไม่บอกก็ติดไว้ โอเคปะติดไว้เนาะแล้วก็ intersect กัน 3 ตัวก็ไม่บอกติดไว้ครับ ทีนี้แหละน้องมาดูซิคิดเลขก่อนครับ คิดเลขตัวที่เป็นเลขเนาะ10ลบ4เหลือ6 6ลบ3ก็ 3 ย้าย3ลบออกจาก 18 เนาะก็จะกลายเป็น 15 ครับ เท่ากับ NB เนาะแล้วก็บวกกับ NC ครับ ลบกับ B intersect C และก็บวกกับ A intersect B intersect C ทีนี้ทุกคนครับ ถ้าน้องมีสายตาที่แหลมคมและน้องตาไวนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่า ดูตรงที่พี่ไฮไลท์สีม่วงให้ดีนะทุกคน e ตรงนี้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 มันคืออะไรวะ B N จำนวนสมาชิกของ B บวกจำนวนสมาชิกของ C ลบส่วนที่ intersect กันระหว่าง B กับ C มันก็คืออะไรตอบพี่ดังๆ มันก็คือ B union กับ C จริงปะจริงเนาะโอเคไหมมันคือ B union กับ C เนาะทุกคน โอเคไหมโอเคเนาะซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามนะครับเป็นสิ่งที่โจทย์ต้องการจะถามพอดีเดี๋ยวทุกคนพี่ขอไฮไลท์สีไม่ให้มันเหมือนกันดีกว่าวะนะครับเดี๋ยวน้องจะได้แบบเข้าใจได้ง่ายขึ้นเนาะ <laughs> สีม่วงไม่เอาเนี่ยเอาสีเขียวจะได้เหมือนกันเนาะตรงนี้ทุกคนตึงตรงนี้เนาะคือ B union กับ C โอเคปะทุกคนครับ เสร็จแล้วพี่ก็ลองย้ายอีเจ้าอะไรครับย้ายเจ้าตัวนี้เนาะไปลบออกนะครับ ก็จะกลายเป็น 15เนาะลบออกจาก NA intersect B intersect C เนาะเท่ากับ B union กับ C สิ่งที่โจทย์ต้องการอยากจะรู้ก็คือ B union กับ C เนี่ยค่ามากสุดของมันที่เป็นไปได้คืออะไร ซึ่งอีเจ้า B union กับ C ครับ มันก็คือเอา 15 เนี่ยไปลบออกส่วนที่ intersect กัน 3 ตัว ระหว่างเซต3เซตคือ A B C โอ้ยสำลักโทษทีครับ ระหว่าง A B C จริงไหม นั่นหมายความว่าการที่มันจะมีค่ามากสุดได้เนี่ยสำหรับ B union C เนี่ย E นี้ต้องเป็นอะไรครับ E ต้องเป็น 0 จริงไหม งั้นถ้า e นี่เป็น0คือ e นี่มีค่ามากสุดเลยครับ B union C งั้นถ้า e นี่เป็น 0 ถึงจะทำให้ B union C มีค่ามากสุด งั้นค่ามากสุดที่เป็นไปได้ก็ต้องเป็น 15 จริงไหมโอเคปะ เนาะดังนั้นค่ามากสุดนะครับของ นะครับจำนวนสมาชิกของอะไรครับ B union กับ C ก็คือ 15 นั่นเองก็คือเอาอีเนี้ยเป็น 0 ไปเลยโอเคไหมงั้นตอบช้อยข้อที่ 5 นั่นเองโอเคปะ get เนาะ get เนาะไม่งงนะครับหลังจากดูพี่เฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ลองไปฝึกทำฝึกฝนด้วยนะครับลองปิดเฉลยลองทำด้วยตัวเองถ้ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มไงก็ลองเปิดเฉลยดูอีกแล้วฝึกฝนบ่อยๆครับการที่น้องเนี่ยจะเก่งคณิตศาสตร์ขึ้นได้นะครับน้องต้องฝึกทำด้วยตัวเองนะครับบ่อยๆและซ้ำๆด้วยนะครับเพราะว่าในห้องสอบเนี่ยมันจะไม่มีใครช่วยน้องได้แน่นอนนอกจากตัวน้องเองงั้นน้องต้องฝึกทำด้วยตัวเองบ่อยๆครับยิ่งน้องซ้อมหนักแค่ไหนนะในห้องสอบน้องยิ่งสบายแล้วก็เหนื่อยน้อยเท่านั้นนะครับแต่ถ้ามีสงสัยตรงไหนมีเรื่องตรงไหนที่มันค้างคาใจยังไม่เคลียร์เนาะมาทักแชทถามพี่ได้หรือจะ inbox ก็ได้ทุกคนในแชทส่วนตัวใน LINE หรือ IG ได้บางคนติดตาม IG พี่ถามได้เลยครับทุกช่องทางครับพี่พร้อมช่วยเหลือทุกคนเนาะและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มันมีประโยชน์นะครับกับน้องๆหรือกับเพื่อนๆเนาะก็แชร์ในหน้าเฟซเองเพื่อแชร์เก็บไว้ดูซ้ำๆก็ได้ครับแล้วการแชร์เนี่ยเป็นการแบ่งปันเพื่อนๆในเฟซน้องด้วยหรือไปสอนเพื่อนต่อก็ได้เนาะเอาเทคนิควิธีการคิดเนี่ยไปสอนเพื่อนต่อจะทำให้น้องเนี่ยเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับแล้วเจอพี่ได้ใหม่พรุ่งนี้ทุกคนวันนี้ bye bye ไปแล้วครับ bye bye ครับ ไปละไปละครับ